อันไหนคือเชือกฟอกนิ่มกันนะ เมื่อเราค้นหาคำว่าเชือกฟอกนิ่มแล้วเจอหลายแบบมาก แล้วแบบไหนมันนิ่มที่สุดนะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาดูความต่างของแต่ละแบบกัน มาเริ่มที่แบบแรก เชือกฟอกนิ่มหรือเชือกฝ้าย ขนาดเส้น 2 มิล น้ำหนัก 100 กรัมต่อม้วน สามารถนำมาถักงานเสื้อ หมวกหรือกระเป๋าได้ ตัวเชือกมีความนิ่มและเส้นใหญ่ เวลาถักอาจจะเจ็บมือนิดนึง และงานที่ได้จะค่อนข้างมีน้ำหนัก แต่ก็ถักเสร็จไว มาต่อที่เชือกฟอกนิ่มแบบที่ 2 แบบนี้จะมีแบบม้วน 100 กรัมและ 200 กรัม ตัวเส้นขนาด 2 มิลเหมือนกัน แต่ว่าเส้นจะมีขนาดเล็กกว่าแบบแรก และเส้นมีความนิ่มน้อยกว่า สามารถนำมาถักงานเสื้อหมวกกระเป๋าและอื่นๆได้เหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นถึงความแตกต่างของเส้นไหมไหม โดยส่วนตัวเราแล้วเราจะชอบใช้แบบที่ 2 มากกว่า เพราะเวลาถักจะเจ็บมือน้อยกว่า และงานก็เสร็จไวพอๆกัน เมื่อเทียบราคากับน้ำหนักและปริมาณไหมที่ต้องใช้ในแต่ละงาน แบบที่ 2 คุ้มกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไหมไว้ให้ด้านล่าง ฝากติดตามกันด้วยนะ